พุทธศักราช 2560 ปีแห่งการเริ่มต้นของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ภายใต้ร่มพระบารมี ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ใหม่ แห่งราชวงศ์จักรี ภาพแห่งวันประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไทยปรากฏขึ้น เมื่อค่ำวันที่ 1 ธันวาคม 2559 องค์รัชทายาททรงรับอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราชย์สืบราชสันตติวงศ์ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูลในนามของปวงชนชาวไทยว่า โดยที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามบินทราธิราช บรมนาถบพิตรได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 น.โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 มาตรา 2 วรรค 2 ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 23 วรรค 1 ได้บัญญัติเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2467 แล้ว ให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป และให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ บัดนี้คณะรัฐมนตรีได้แจ้งให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งทำหน้าที่ประธานรัฐสภาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทราบ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตรได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เป็นพระราชทายาทไว้ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2461 แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าได้ดำเนินการเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อรับทราบในคราวประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ 76/2559 เป็นพิเศษ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 และสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับทราบการแต่งตั้งพระราชทายาทแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาในนามของปวงชนชาวไทย จึงขอพระราชทานอัญเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์สืบไปเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎมนเทียนบาน ว่าโดยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2467 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 มาตรา 2 วรรค 2 ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 23 วรรค 1 ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา ได้กล่าวในนามของ ปวงชนชาวไทย เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ <coughs> เป็นพระมหากษัตริย์ ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการ สืบราชสันติวงศ์ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น ข้าพเจ้าขอตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
2 ธันวาคม 2559 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรี 7 ธันวาคม 2559 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีใหม่ 10 คน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
แสดงความ ยินดี ก็ช่วยงาน คิดว่าคณะองคมนตรี ใน ยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็จะได้รับการ มอบภารกิจตลอดจน ได้รับ โอกาส หรือหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำตลอดจน ช่วยกัน ดำรง ความมั่นคงของสถาบันและประเทศชาติ ตลอดจนแบ่งงาน มีการแบ่งงานกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าใคร ทำอะไรแล้วก็ ใครมีในความเรื่องในความ ชำนาญก็จะ ให้ขอคำแนะนำตลอดจน ปรับความสำคัญในการทำงานความสามารถให้ สอดคล้องกับ นโยบายเกี่ยวกับสถาบันและเกี่ยวกับประเทศชาติก็จะเรียกมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องต่างๆที่จะมอบให้ ก็มากอย่างที่เคยคุยกันนอกรอบแล้ว ก็ขอขอบคุณแล้ว ก็ได้ป๋ามาเป็นประธานก็คิดว่า เราอุ่นใจแล้วทุกคนก็เคยปฏิบัติหน้าที่ถวายใน ราชการก่อนหลายคนก็ เชื่อมือกันแล้วที่เลือกมาก็ถือเป็นบุคคลที่เรามีความสุขและมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจที่จะทำงานได้ก็ขอขอบคุณที่ร่วมมือ ตรง
11 ธันวาคม 2559 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอภัยโทษ แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ เพื่อให้มีโอกาสประพฤติตนเป็นพลเมืองดี อันจะเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติสืบไป 14 ธันวาคม 2559 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
คู่ขนานกัน
ให้รัฐบาลดูแลประเทศให้สงบ
ไม่ใช่ พัฒนาโดยการใช้
ไม่มีความขัดแย้ง
แนวทางของตะวันตกในทีการนายก
และทำให้ประชาชนมีความสุขมากที่สุด
ต้องใช้ของตะวันออกไปด้วย
ตามแนวทางของพระบรมราชชนก
พระบาทสมเด็จพระองค์ใหม่ได้ทรงรับสั่งกับนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาล นะบางท่านรัฐมนตรี ได้รับฟังร่วมกันท่านทรงรับสั่งว่าขอให้รัฐบาลทำหน้าที่ให้เพื่อให้ประชาชนมีความสุขให้มากที่สุด ในรัชกาลปัจจุบันโดยใช้แนวทางของ สมเด็จพระบรมชนกนาถซึ่งได้ทรงทำมาตลอด70 ปีที่ผ่านมา ท่านทรงให้สืบสานต่อ สิ่งเหล่านี้ นะครับไม่ให้เสื่อมถอย หรือน้อยลงไปกว่าเดิมที่มีอยู่ ท่านรับสั่งด้วยความห่วงใยในเรื่องสำคัญสำคัญหลักๆก็คือในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในเรื่องของการสาธารณสุข ในเรื่องของการ เสริมสร้างอาชีพรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิต นะ แล้วข้อสำคัญก็คือจะต้องทำให้ประเทศชาตินี้สงบสุข สันติ ไม่มีความขัดแย้ง นั้นเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ และนับจากปี 2560 เป็นต้นไป ความโศกเศร้าอาดูรจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังใจ ให้คนไทยกลับมาร่วมกันสร้างความเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ขับเคลื่อนประเทศชาติสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไปตราบนานเท่านาน